ยินดีต้อนรับทุกท่านรู้จักกับแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุด Hecarim เงามืดแห่งสงคราม Hecarim เป็นแชมเปี้ยนประเภท fighter ที่มีความสามารถในการไล่ gank ศัตรูตามเลนต่างๆ และใน teamfight ตัวเขาเองก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน เหยียบย่ำศัตรูด้วยเกือกม้าแห่งเงามืด สกิล passive Warpath ได้รับพลังโจมตีจากโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ ยิ่งเคลื่อนที่มากก็ได้รับพลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้น สกิลที่หนึ่ง Rampage ชาร์จพลังเงาเพิ่มรัศมีการโจมตีและความเสียหาย เมื่อชาร์จเต็มและโจมตีโดนศัตรูจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามารถเสริมพลังโจมตีของ Rampage ได้ สกิลที่สอง Spirit of Dread สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง โดยจะได้รับเกราะและต้านทานเวท และจะทำการฮิวตัวเองตามจำนวนศัตรูที่โดน สกิลที่สาม Devastating Charge ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อโจมตีจะพุ่งเข้าใส่และกระแทกศัตรูให้ถอยหลัง สกิล Ultimate Onslaught of Shadows เรียกทัพทหารม้าแล้วพุ่งไปด้านหน้า ปลดปล่อยคลื่นกระแทกทำให้ศัตรูหวาดกลัว ระยะเวลาของสถานะหวาดกลัวจะขึ้นอยู่กับระยะทางการพุ่งโจมตี ควบตะบึงเข้าเหยียบย่ำเหล่าศัตรู เป็นเจ้าของ Hecarim แชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดใน patch สี่จุดสามสี่ ได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ อย่าลืมมาเล่น League of Legends Wild Rift กันเยอะๆนะครับ พร้อมกับสกิน High Noon Hecarim หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ